แต่หากเราเริ่มหันกลับมาดูใจของตนเองฝึกให้เห็นความจริงของชีวิตฝึกให้เข้าใจธรรมะเราจะเริ่มมีใจที่มั่นคงคือใจที่ไม่วิ่งตามโลกไม่หวั่นไหวตามสิ่งที่มากระทบไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาในรูปแบบของคำชมคำด่าทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งความรัก ใจที่มั่นคงไม่ใช่ใจที่แข็งกระด้างหรือเฉยเมยหากแต่เป็นใจที่มีปัญญามองเห็นตามความเป็นจริงและรู้จักวางใจอย่างเหมาะสมจิตเช่นนี้จะไม่หลงดีใจเมื่อมีคนยกย่องและจะไม่เศร้าใจเมื่อมีคนตำหนิเพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงเสียงของโลกไม่ใช่ความจริงแท้ของชีวิต เมื่อเราฝึกจิตให้นิ่งได้เราจะพบกับความสงบที่แท้จริงเป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกเป็นความมั่นคงที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะการเงินหรือความสัมพันธ์หากแต่ตั้งอยู่บนฐานของสติและความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ในท่ามกลางโลกที่เปลี่ยน